ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคชิงเพลิงมารบัวพิสูจน์ตอนที่ 466 ทุกแห่งหนของขั้วมิติเวิ้งว้างนั้น เอิบอาบไปด้วยเพลิงมารสีขาวหนุ่ม อุณหภูมิร้อนสูงจนน่ากลัว ที่นี่ในเวลานี้ต่อให้เป็นผู้แก่งกล้าระดับเทพยุทธ์4ดาวหรือกระทั่ง5ดาว ก็เหมือนหมดปัญญาการดำรงอยู่ เพราะความร้อนระอุของที่นี่แผดเผาได้กระทั่งปานยุทธควินเอ๋อก็ยังลอยตัวอยู่เหนือขั้วอากาศแห่งนี้ ถึงแม้ว่าจะมีเปลวเพลิงสีทองคอยปกป้องร่างกายเอาไว้ แต่ควินเอ๋อเองก็ยังคงเหงื่อชุ่มตัวไปหมด เปลวเพลิงมหาพันผานภาช่วยทำให้ควินเอ๋อนั้นไม่ถูกเผาไหม้จากความร้อนของเปลวเพลิง นี่ก็พิสูจน์ได้แล้วว่าเปลวเพลิงอันดับ4นี้ นับว่าร้ายกาจสมคำล่ำลือ สายตาควินเอ๋อนั้นมองท้องฟ้าตรงนั้นเป็นจุดศูนย์กลางของทะเลเพลิง บัวคีที่แปลกตานั้นยังคงหมุนอยู่ สีสันของมันกลายเป็นสีแดงเข้ม เสี่ยวเหยียนยืนอยู่เบื้องหน้าบัวคีนั้น และปลดปล่อยความน่าเกรงขามออกมา ควินเอ๋อก็รู้ว่าความน่าเกรงขามนั้น น่าจะมาจากจิงเหยียนเหย่าเซอที่ตอนนี้บังคับร่างเสี่ยวเหยียนอยู่ บัวคีที่หมุนวนตลอดเวลานั้นในสุดก็หยุดที่สีขาว และบนดอกบัวนั้น ยังคงมีสีแดงที่เหมือนกับเส้นเลือดมนุษย์ บางครั้งแสงสีแดงนั้น ก็ให้ความรู้สึกสวยงามที่แปลกตา ปีนั้นตอนข้าเจอเจ้าครั้งแรก ร่างกายเจ้าบริสุทธิ์ผุดผ่องดังทารก ข้ามอบสติปัญญาแก่เจ้าทำให้เจ้ามีความนึกคิดเยี่ยงมนุษย์ แต่เส้นทางที่เจ้าเลือกเดินกลับตรงกันข้ามกับสิ่งที่ข้าคิด เซียวเหยียนมองไปที่บัวมารนั้น จิงเหยียนเหย่าเซิงข้าจะเติบโตแบบไหน นั่นเป็นเรื่องของข้า เจ้าจุนจ้านเกินไป รอบๆบัวเพลิงนั้น ปรากฏเพลิงมารส่งเสียงออกมา ข้าแค่ไม่อยากให้เจ้าก้าวเดินไปสู่การทำลายตัวเอง ข้าเป็นคนทำให้เจ้ากลายเป็นแบบนี้ ฉะนั้นก็ให้ข้าเป็นคนยุติเรื่องทั้งหมดแล้วกัน เงามายานั้นมองไปที่บัวขี หลังจากนั้นสลับท่ามือ ค่ายกลที่ครอบคลุมพระสุธานั้น ปรากฏแสงเจิดจ้าขึ้นมา ก่อตัวเป็นกรงขัง ขังบัวคีเอาไว้ สติปัญญาและความทรงจำที่ข้ามอบให้เจ้า ข้าจะเก็บกลับคืนมา จากนั้นเจ้าจะหวนคืนสู่ความบริสุทธิ์ เหมือนตอนที่ข้าเพิ่งเจอเจ้าเมื่อปีนั้น จิงเหยียนเหย่าเซิง เจ้าตัวบัดซบไร้น้ำใจ ข้าจะไม่ให้เจ้าสมหวังแน่นอน ในบัวขีนั้นปรากฏเสียงที่โมโหเป็นอย่างมาก แล้วก็ปลดปล่อยความร้อนออกมาอย่างสูงสุด ประสบกับเปลวเพลิงสีเลือดที่น่ากลัวนั้นค่ายกลก็เริ่มบิดโยก ปีนั้นขณะข้าหมดอายุไข ก็คิดจะลบล้างความทรงจำของเจ้า แต่หมดปัญญาลงมือ จึงปิดผนึกเจ้าไว้ หวังว่าจะสลายความโหดร้ายและจิตสังหารในใจเจ้าได้แต่ตอนนี้ดูแล้วการปิดผนึกหลายพันปีกลับทำให้ความค้างแค้นใจเจ้ายิ่งมากขึ้นเมื่อเป็นแบบนี้จิงเหยียนเหย่าเซอมองเปลวเพลิงนั้นพร้อมกับสลับท่ามือค่ายกลที่ควบคุมพระสุธาผืนนี้ก็เริ่มพังทลายจากนอกสู่ในแต่หลังจากการพังทลายนั้นค่ายกลกลับยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้น เมื่อเผชิญหน้ากับการขับเคลื่อนของค่ายกลเพลิงมารบริสุทธิ์ก็กระหน่ำโจมตีม่านแสงนั้นแบบไม่มียั้งเปลวเพลิงที่อยู่บนล่างของควินเอ๋อนั้นก็เริ่มริบหรี่ลงไปค่ายกลบรรพการหลอมนภาหลุดลอกฝ่ามือของจิงเหยียนเหย่าเซอนั้นสะบัดออกเปลวเพลิงก็ถักทอกลายเป็นตาข่ายหลังจากนั้นก็ปกคลุมไปทั่วบัวเพลิงดอกนั้นทำให้ปรากฏควันสีขาวๆออกมาควันสีเลือดเหล่านี้เสียงกรีดร้องที่น่าสังเวชของเพลิงมารบัวพิสูจน์ดังขึ้นจากบัวขี่ มันเริ่มหมุนวนอย่างบ้าคลั่งแต่ไม่ว่าจะปล่อยพลังขนาดไหนยังคงทำอะไรไม่ได้ค่ายกลบรรพการหลอมนภาดูดซับพลังงานมานานหลายพันปีข่าวนี้ปะทุออกมาทั้งหมดเจ้าตานไม่อยู่แน่มาน้อยตามข้าไปเถิดจิงเหยียนเหย่าเซอนั้นควบคุมเส้นอัคคีเพื่อรีดเค้นความทรงจำและสติปัญญาของเพลิงมารบัวพิสูจน์ออกมาทีละน้อยผายลมไม่มีความทรงจำไม่มีสติปัญญาต่อให้เพลิงมารบัวพิสูจน์ก็ปราศจากความรู้สึกนึกคิดการกระทำแบบนี้ของเจ้าต่างอะไรกับการฆ่าข้า เจ้าพูดอยู่เต็มปากว่าไม่อยากเอาชีวิตข้าแต่พฤติกรรมทั้งหมดคือต้องการทำร้ายข้าถึงตายเจ้าคนสับปรับพอรู้สึกว่าความทรงจำเริ่มหายไปเรื่อยๆเพลิงมารบัวพิสูจน์นั้นก็ด่าออกมาเมื่อความทรงจำหายไปจนหมดก็ไม่ต่างอะไรจากการตาย นิสัยของเจ้าดุร้ายอำมหิตไร้ที่เปรียบบวกกับรับสืบทอดพลังของข้าหากปล่อยเจ้าเป็นอิสระต้องเกิดภัยพิบัติร้ายแรงข้าเป็นผู้สร้างกรรมนี้ขึ้นมาข้าต้องเป็นผู้ยุติมันร่างของจิงเหยียนเหย่าเซอนั้นส่ายหัว จากนั้นไม่พูดมากสลับเปลี่ยนท่ามือเพื่อทำการลบล้างความทรงจำเหล่านั้น หมอกมากมายเหล่านั้นก็เริ่มพังพลูออกมาจากบัวขีสุดท้ายรวมตัวเป็นเงาร่างสีเลือดปรากฏว่าก็เป็นร่างที่บัวเพลิงนั้นจำแลงนั่นเองถูกบีบให้เปิดเผยร่างตนเพลิงมารบริสุทธิ์ก็คิดจะกลับไปที่เดิมแต่สุดท้ายนั้นทางด้านจิงเหยียนเหย่าเสือกลับไม่มอบโอกาสให้กับมันกลายเป็นกรงอัคคีขนาด10 ฟุตขังเอาไว้ เจ้านายเจ้านายอภัยข้าสักครั้งต่อไปข้าจะปรับปรุงตัวเองดิ้นรนอย่างสุดชีวิตกลับไม่สามารถลอดจากกรงอัคคีไปได้เพลิงมารบริสุทธิ์นั้นกลัวทันทีแล้วหลังจากออกจากร่างตนพลังมันจะเหลือเพียงแค่1 ใน 10เท่านั้นไม่สามารถสู้กับจิงเหลียนเหย่าเซอได้ต่อให้เป็นร่างเงาก็ตามดังนั้นมันจึงคุกเข่าอ้อนวอนขอร้องเป็นครั้งสุดท้ายพอเห็นอีกฝ่ายอ้อนวอนแบบนั้นร่างของจิงเหยียนเหย่าเซอก็ถอนหายใจ หลังจากนั้นก็ออกจากร่างเซียวเหยียนแล้วไปอยู่เบื้องหน้าของเพลิงมารบัวพิสูจน์พี่เซียวเหยียนพอเห็นจิงเหยียนเหยาเซอออกจากร่างเซียวเหยียนไปแล้วควินเอ๋อก็รีบเข้ามาหาทันที เจ้าใหญ่ไม่ออกไปด้วยเซียวเหยียนกลับยังไม่หมดสติเพียงแต่ถูกจิงเหยียนเหยาเซอนั้นควบคุมจิตวิญญาณไว้ตอนนี้พอหลุดพ้นก็พูดกับควินเอ๋อเมื่อคู่เขาเห็นนางผลักกูหนานให้ออกไปก่อนก่อนที่นางจะอยู่ต่อไป พอเห็นว่าเซียวเหยียนนั้นปลอดภัยแล้วควินเอ๋อก็ไม่สนใจว่าอีกฝ่ายนั้นจะดุด่านางว่าอะไรก็ตาม พอเห็นท่าทีของควินเอ๋อเซียวเหยียนก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากเลยตามเลย มาน้อยข้าไม่เคยเกลียดเจ้าต่อให้ปีนั้นเจ้าแหวงกัดข้า ข้าก็ไม่ถือโทษโกรธเคืองชีวิตข้าไร้สิทธิ์ไร้บุตรธิดาแต่ไหนแต่ไรมาเจ้าก็คือคนใกล้ชิดที่สุดของข้า จิงเหยียนเหยาเซอนั้น รูปศีรษะเพลิงมารบนใบหน้านั้นมีแต่รอยยิ้มและความเอ็นดูแต่ข้าเกลียดเจ้าเพลิงมารบริสุทธิ์นั้นตาแดงก่ำพร้อมกับปล่อยหมอกโลหิตออกมาปิดล้อมจิงเหยียนเหยาเซอเอาไว้ เสี่ยวเหยียนกับควินเอ๋อพอเห็นแบบนี้ก็รู้สึกว่าเพลิงมารบริสุทธิ์นั้นโหดเหี้ยมอย่างมาก สภาพนี้ก็เหมือนกับวันนั้น เผชิญหน้ากับการกัดกร่อนของเพลิงมารบัวพิสุทธิ์ใบหน้าของจิงเหยียนเหยาเซอนั้นก็เปิดเผยความเศร้าถอนหายใจฝ่ามือค่อยๆกำดับสูญจากโลกนี้พร้อมกันเถิดและหลังจากเสียงนั้นดังขึ้นค่ายกลมหึมานั้นสุดท้ายก็กลายเป็นแสงเจิดจ้าแล้วพุ่งออกไปจากม่านแสง พอเห็นการระเบิดของฟ้าดินนั้นเซียวเหยียนเองก็ใช้ปีกกระดูกพร้อมกับควินเอ๋อนั้นบินออกไป พายุตรบทะเลหินหนืดไพศาลปรากฏรอยแยกมากมายรอยแยกกว้างใหญ่นี้ทำให้หินหนืดของที่นี่ไม่มีทางเนี่ยถมได้เต็ม สุดท้ายขอบฟ้ารอเมื่อพายุโหมกระหน่ำบ้าระห่ำสลายไปแล้วเซียวเหยียนกับควินเอ๋อนั้นค่อยเผยตัวออกมาสบตากันแล้วมองไปที่จุดศูนย์กลางนั้นและบนฟ้านั้นเซียวเหยียนก็มองถึงความวังเวงของที่นี่ จิงเหยียนเหยาเซอกับเพลิงมารบัวพิสูจน์ได้หายไปตลอดกาลทั้งคู่กลายเป็นความว่างเปล่าหลังจากการปะทะนั้น บ่อกำเนิดเพลิงมารล่ะ หลังจากพอเห็นความว่างเปล่านั้นเซียวเหยียนก็พูดขึ้นมาถ้าบ่อกำเนิดเพลิงมานั้นหายไปแล้วเท่ากับว่าสิ่งที่พวกเขาทุ่มเทมาทั้งหมดก็เท่ากับไร้ประโยชน์ น่าเสียดายเซียวเหยียนเองก็เจ็บใจเหมือนกันเพื่อเพลิงมารบริสุทธิ์เขาตามเก็บชิ้นส่วนมานานนับ10 ปีจากนั้นต้องเฝ้ารออีก3 ปีถึงจะได้ผลลัพธ์แบบนี้พี่เซียวเหยียนดูนั่นขณะเซียวเหยียนกำลังรู้สึกเจ็บใจและเสียดายมากควินเอ๋ออยู่ด้านข้างนั้นมองไปที่ทะเลหินหนืดพร้อมกับร้องออกมาเซียวเหยียนก็มองตามมือนางพร้อมกับความดีใจเป็นอย่างมากและบริเวณนั้นก็คือบริเวณที่มีดอกบัวสีขาวและสีชมพูนั้นล่องรอยพร้อมกับดูดซับพลังของบริเวณนี้ บ่อกำเนิดเพลิงมารพอเห็นดอกบัวสีขาวนั้นเซียวเหยียนเนี่ยตื่นเต้นมากเพลิงมารบัวพิสูจน์เซียวเหยียนใช้เวลาอยู่ครู่หนึ่งถึงจะระงับความตื่นเต้นได้พร้อมกับสบตาควินเอ๋อจากนั้นก็หล่นลงอย่างระมัดระวังสุดท้ายชะลอหยุดก่อนถึงบัวเพลิงอัคคีสีขาวนั้นเพลิงมารบัวพิสูจน์ตอนนี้ต่างจากเมื่อก่อนมากมายนักตอนนี้ต่อให้พวกเซียวเหยียนเข้าใกล้ก็ไม่คิดโจมตีมีท่าทีอ่อนโยนเป็นอย่างมาก เพลิงมารบัวพิสูจน์คล้ายจะเปลี่ยนไปแล้วควินเอ๋อนั้นพูดออกมาจิงเหยียนเหย่าเซอรบความทรงจำรวมทั้งสติปัญญาในอดีตของมันจนเกลี้ยงเก่าตอนนี้เพลิงมารบัวพิสูจน์เหมือนกับทารกแรกเกิด เซียวเหยียนตื่นเต้นมากหลังรู้ซึ้งถึงความร้ายกาจของเพลิงมารบัวพิสูจน์ต่อให้เขาได้มันมาครองก็ไม่กล้าหล่อหลอมมันอย่างไรเสียผู้แก่งกล้าระดับยอดสุดอย่างจิงเหยียนเหยาเซอยังจบชีวิตเพราะถูกเพลิงมารนั้นแหวงกัดนับภาษาอะไรกับเขาที่เป็นเพียงระดับเทพยุทธ์2ดาวแต่ความระแวงเหล่านั้นได้หายไปจนหมดแล้วเนื่องจากร่างมายาจิงเหยียนเหยาเซอและเพลิงมารบัวพิสูจน์นั้นสลายหายไปจนหมด สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือบ่อกำเนิดเพลิงมารที่บริสุทธิ์เป็นอย่างมากเหมือนกับทารกไม่มีความดุร้ายต่อไปทำแบบนี้ใหญ่มิใช่เสียความลี้ลับพิสดารของเพลิงมารบัวพิสูจน์ไปจนหมดหรือควินเอ๋อนั้นพูดขึ้นไฟพิเศษนั้นมีความแตกต่างจากเปลวเพลิงทั่วไปก็ตรงที่ว่ามีสติปัญญาและความสามารถที่ถูกเก็บสะสมมานานหลายปีและนี่คือสิ่งที่ทำให้ไฟพิเศษนั้นแตกต่างจากไฟทั่วไป ด้วยสติปัญญาของจิงเหยียนเหยาเซอมีหรือจะกระทำเรื่องโง่เขลาแบบนั้น ในเพลิงมารบัวพิสูจน์ยังคงเปี่ยมล้นด้วยความลี้ลับพิสดารไม่คล้ายเพียงแต่ว่าบางสิ่งซึ่งเดิมทีไม่ใช่ของมันถูกจิงเหยียนเหยาเซอริบคืนกลับไปเท่านั้น เซียวเหยียนยังพูดต่อว่าตอนนี้มันบริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนกับเมื่อครั้งที่ปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกไม่ใช่รับผลกระทบจากพฤติกรรมของมนุษย์และปราศจากราคีมัวหมองแม้แต่น้อยก็หมายความว่าเพลิงมารบริสุทธิ์ตอนนี้ก็เหมือนกับเด็กทารกที่เพิ่งเกิดออกมาจากครรภ์มารดาไม่มีความดุร้ายแต่เปี่ยมด้วยพลังดูเหมือนจิงเหยียนเหยาเซอจะช่วยพวกเราไว้ไม่น้อยควินเอ๋อนั้นพูดขึ้นจริงๆแล้วภารกิจครั้งนี้ควรจะจบลงด้วยความล้มเหลวนึกไม่ถึงว่าจิงเหยียนเหยาเซอกับโผล่มาและทำการกำจัดนิสัยโหดร้ายของเพลิงมารบัวพิสูจน์ก็เลยทำให้พวกเขานั้นมีความหวังขึ้นมา ตอนนี้ทำอย่างไรดีอุโมงค์ทางออกหายไปแล้วเมื่อคู่ข้าลองทดสอบดูเกรงว่าด้วยพละกำลังของพวกเราไม่มีทางฉีกเปิดห้วงอากาศของที่นี่ได้ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะเป็นผู้แก่งกล้าระดับเทพยุทธ์2ดาวแต่ขั้วมิติผืนนี้จิงเหยียนเหยาเซอเป็นคนสร้างและยังมีตาผนึกของเขาไม่สามารถทำลายได้โดยง่าย หลังจากนั้นเซียวเหยียนก็ใช้ความคิดเหมือนกำลังคิดอะไรขึ้นมาได้ ในเมื่อตอนนี้ยังออกไปไม่ได้แบบนั้นก็หล่อหลอมเพลิงมารบัวพิสูจน์ที่นี่ก็แล้วกันท่านมั่นใจควินเอ๋อเนี่ยตกใจมากแม้บอกว่าตอนนี้เพลิงมารบัวพิสูจน์นั้นไม่โจมตีคนทั่วไปแต่พลังต้นกำเนิดของมันก็ยังคงน่ากลัวอยู่ดีไม่สามารถหล่อหลอมโดยง่ายไม่ถึง5ส่วนเซียวเหยียนพูดขึ้นเขาเองก็ไม่คิดจะปิดบังเรื่องเหล่านี้หลังจากเขารู้ถึงความสามารถของเพลิงมารบัวพิสูจน์เขาก็รู้สึกหวาดกลัวอยู่บ้าง ยิ่งไปกว่านั้นคนที่กล้าพูดเต็มปากว่าหล่อหลอมเพลิงมารบัวพิสูจน์ได้แบบเต็มร้อยในโลกคงมีไม่เกิน5คนและเขาจะกล้าพูดได้อย่างไรพอได้ยินตัวเลขที่นับว่าไม่สูงมากนักคือโอกาส 50-50 ควินเอ๋อเองก็เป็นห่วงอยู่บ้าง นี่เป็นเรื่องช่วยไม่ได้ถ้าพวกเรานำบ่อกำเนิดเพลิงมารออกไปต้องดึงดูดความระโมบของผู้คนนับไม่ถ้วนถึงตอนนั้นต่อให้ตามเจ้าไปรบที่ตระกูลกู่นั่นก็เป็นการสร้างปัญหาให้กับภาคีวังเวหนอยู่ดี และขั้วมิติเพลิงมารนี้จิงเหยียนเหย่าเซอเป็นคนสร้างขึ้นเองกับมือคิดว่าต่อให้เป็นปีดาเจ้าก็หมดปัญญานั้นบุกเปิดเข้ามา หาไม่พวกเขาคงได้เพลิงมารไปครองนานแล้วฉะนั้นที่นี่จึงเหมาะสมที่สุดและมีเพียงอยู่ที่นี่เท่านั้นข้าจึงจะสามารถหล่อหลอมเพลิงมารบัวพิสูจน์ได้อย่างดีที่สุดและไม่วอกแวก เซียวเหยียนพูดขึ้นพวกเราไม่ออกไปคนอื่นอาจเข้าใจว่าพวกเราประสบเคราะห์แล้วแบบนี้ยิ่งลดปัญหายุ่งยากได้ไม่น้อยส่วนพวกอาจารย์จือเหยียนกับข้ามีการตอบสนองด้วยตามังกรไม่น่าวิตกอะไรมากนักพอได้ยินเซียวเหยียนบอกแบบนี้ควินเอ๋อเองก็ใช้ความคิดคู่หนึ่งนางก็รู้ทันทีว่าเหตุผลที่เซียวเหยียนพูดนั้นคือความจริงเวลานี้บนทวีปมัชฉิมนั้นมีผู้คนมากมายจับจ้องมิติเพลิงมารเอาไว้ถ้าพวกเขาออกไปพร้อมกับบ่อเกิดเพลิงมารจะทำให้คนเหล่านั้นบุกเข้าโจมตีพวกเขาทันทีต่อให้จะมีตระกูลกู่คอยช่วยแรงแต่สุดท้ายก็จะมีปัญหามาไม่รู้จบไหนจะเป็นตระกูลหุ่นที่จ้องเพลิงมารนี่ตาเป็นมันรับรองว่าพวกเขาไม่ปล่อยให้เพลิงมารถูกหล่อหลอมด้วยเซียวเหยียนอย่างง่ายดายแน่เพราะพวกเขารู้ว่าเมื่อไรที่เซียวเหยียนพลังฝีมือพุ่งทะยานพวกเขาจะต้องเจอกับศัตรูตัวฉกาจแล้วจะลงมือเมื่อไหร่กันควินเอ๋อนั้นพูดขึ้นฮ่าฮ่าไม่รีบร้อนพวกเรายังมีเวลาหล่อหลอมเพลิงมารบัวพิสูจน์ไม่ใช่เรื่องง่ายข้าต้องเตรียมของบางอย่างก่อนเซียวเหยียนหัวเราะสายตาร้อนแรงมองบัวเพลิงอัคคีที่ลอยอยู่ตรงนั้นเดิมทีเข้าใจว่าขอเพียงบรรลุระดับเทพยุทธก็จะหล่อหลอมเพลิงมารบัวพิสูจน์ได้โดยสะดวกราบรื่นแต่ความเป็นจริงกลับบอกเขาว่าหากไม่ตาเตรียมของบางสิ่งเอาไว้ใครจะหลอมใครก็ยังไม่แน่ต้องบอกงี้ก่อนนะครับไฟวิเศษไม่ใช่ว่าระดับที่ต่ำกว่าแล้วมีการฝึกปือที่นานกว่าจะสามารถกลืนกินระดับที่สูงกว่าได้มันต้องมีการใช้เคล็ดวิชามีการนะครับพลังที่เหนือกว่าจริงๆไม่อย่างนั้นเนี่ยระดับที่ต่ำกว่าไปกลืนกินระดับสูงกว่านะครับต่อให้ระดับสูงกว่าเนี่ยจะเป็นเพียงทารกก็ไม่แน่ว่าฝ่ายใดจะถูกกลืนกินกันแน่เพราะพลังต้นกำเนิดที่เกิดจากฟ้าดินเนี่ยมันต่างกันเกินไปอย่างเช่นเพลิงมารบัวพิสูจน์นะครับมีเลเวลประมาณ 19 ส่วนอีกเปลวเพลิงนึงเนี่ยเกิดมาเลเวล1แต่เนื่องจากเก็บเวลมานานไงเลเวลก็เลยปาไปสักประมาณ 50-60 แล้วก็เลยอยากจะลองแบบกลืนกินเพลิงมารไว้สูตรดู ต่อให้เพลิงมารยังไม่ได้เก็บเวลครับก็สามารถชนะได้ เพราะมัน OP ตั้งแต่กำเนิดแล้วนะครับตรงนี้ โอเคเจอกันนะคลิปหน้าขอบครับ